บรรยากาศสปินเวย์ครับ สปินเวย์ ประตูระบายน้ำเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เป็นตะมวนครับว่าพี่น้องครับสงกรานต์ บ้านเฮามาเด้อ มาเที่ยวกาฬสินธุ์ครับ คุณแล้วมีหม่องนั่งสั่งอาหาร อยู่ใต้หลังคาผาสะแลนนี่แหละครับ เป็นที่นั่งติดริมน้ำเลย อันนี้เป็นฝั่งคูเขื่อนนะครับ เดี๋ยวจะข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามสะพานมา เป็นอีกฝั่งหนึ่ง เบิ่งฝุ่นโขดหินข้างล่างพี่น้อง น้ำกระไหลพ่อเล่นดีๆนี่แหละครับบ่แห้ง มีห่วงยางให้เช่าโอ้บรรยากาศสวยงามครับ ต้อนรับสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปพุ่นเฮาขึ้นไปถึงคูเขื่อนกันครับ พี่น้อง จุดชมวิวเขื่อนลำปาวอีกจุดหนึ่งครับ ไปไปกัน
อีกหนึ่งจุดชมวิวบนสันเขื่อนลำปาวครับพี่น้องครับ
ฝั่งทางซ้ายเป็น บรรยากาศของ หาดดอกเกตครับ หาดดอกเกต ขวามือเป็นสวนสะออน สวนสะออนก็คือ ช่วงที่เพิ่นสร้างเขื่อนปล่อยน้ำกักน้ำใหม่ๆพอน้ำท่วมแล้วสัตว์ต่างๆก็สิถูกจับมาพักไว้นี่ครับ สำหรับสัตว์ป่าเป็นศูนย์พักสัตว์ว่าซั่นเถาะ งัวแดงหลายหลาย บ่รู้ว่าตอนนี้หายไปไสหมดแล้วเนาะบ่เห็นลงมากินน้ำ อีกหนึ่งจุดชมวิวบนสันเขื่อนลำปาวครับ เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวมาแวะมาชมเด้อ ร้อนร้อนหน้า ร้อนครับ สงกรานต์แวะมาเล่นน้ำเขื่อนลำปาวครับ